พระท่านนายทามัน ชันมูกรัตนำประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสิงคโปร์ประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ในโอกาสที่สิงคโปร์ได้มีการเปลี่ยนผ่านการบริหารประเทศไปสู่ผู้นำรุ่นใหม่ประเทศไทยยินดีที่จะย้ำถึงความสำคัญของสายสัมพันธ์ที่มีต่อกันและความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศของเราทั้งสองสิงคโปร์ถือเป็นประเทศแบบอย่างที่แท้จริงของความสำเร็จในการสร้างชาติด้วยความอุตสาหะความรู้และภูมิปัญญาตลอดเวลา 6 ทศวรรษแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันไทยและสิงคโปร์มีความร่วมมือในหลายๆด้านนับแต่ด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและการเมืองภายใต้กรอบอาเซียนรวมทั้งความร่วมมือในระดับภูมิภาคและระดับพหุภาคีอื่นๆข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเราจะยังร่วมมือกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 14:14 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลอุทัยธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ทรงเปิดอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรและอาคารมูลนิธิสิริวัฒนภักดี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2557 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุทัยธานีพร้อมทรงเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงพยาบาลโดยงานอุบัติเหตุฉุกเฉินงานผู้ป่วยนอกและงานทันตกรรมมีความแออัดคับแคบจึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินงานสนองพระราชกระแสรับสั่งเริ่มก่อสร้างอาคารเดือนมีนาคม 2560 บนพื้นที่กว่า 1 ไร่ 1 งานแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม 2566 เป็นอาคารสูง 9 ชั้นอาทิ ชั้น 1 เป็นศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกและห้องเวชระเบียน ชั้นที่ 2 เป็นศูนย์ตรวจสุขภาพ ศูนย์เคมีบำบัด ศูนย์โรคหัวใจและห้องตรวจโรคทั่วไป ชั้นที่ 3 เป็นศูนย์ประสานงานการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ ห้องตรวจโสตนาสิก ห้องผ่าตัดเล็ก และห้องศัลยกรรม โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามว่าอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรสำหรับอาคารมูลนิธิสิริวัฒนภักดีเป็นอาคารจอดรถ 5 ชั้น เริ่มก่อสร้างปี 2562 แล้วเสร็จปี 2566 สามารถจอดรถได้ 350 คัน ซึ่งจะอำนวยความสะดวกแก่ผู้มารับบริการ โอกาสนี้ได้มีการพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธา สมทบทุนจัดซื้อครุภัณฑ์การแพทย์จำนวน 150 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโรงพยาบาลอุทัยธานีตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2567 รวม 8 ครั้ง และการดำเนินงานของโรงพยาบาลในกิจกรรมต่างๆ อาทิ ศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือด มีศูนย์ตรวจโรคหัวใจ ให้บริการตรวจโรคหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง คลื่นตรวจสมรรถนะหัวใจขณะออกกำลังกาย และเครื่องติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจ 24 ชั่วโมงในปี 2567 ให้บริการผู้ป่วยได้ 1,127 คน เฉลี่ยเดือนละ 140 คน มีระยะเวลารอคอยไม่เกิน 1 เดือน โครงการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาลอุทัยธานี ตามแนวพระราชดำริ ทรงเล็งเห็นว่าเด็กป่วยที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลนานจะขาดโอกาสทางการศึกษา จึงควรมีครูมาช่วยประเมินว่าเด็กควรได้รับการสอนหรือพัฒนาทักษะในเรื่องใดที่เหมาะกับอายุ แล้วทำการสอนระหว่างที่เด็กเจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลในปี 2563 กลุ่มงานกุมารเวชกรรม จึงได้ดำเนินงานร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี จัดครูมาประจำ1คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำแบบฝึกหัด อ่าน เขียน รวมถึงกิจกรรมนันทนาการ ศิลปะและเกมต่างๆ เพื่อกระตุ้นพัฒนาการเด็กในแต่ละช่วงวัย โรงพยาบาลอุทัยธานีเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 350 เตียง ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดใกล้เคียงกว่า 330,000 คน โดยได้ขยายการบริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้น และภาวะสังคมผู้สูงอายุ
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกวีรศักดิ์พันโสเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 49 ส่วนที่กำลังร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 และหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดนราธิวาสเข้าติดตามบุคคลเป้าหมายและพิสูจน์ทราบพื้นที่บ้านไอลากอบ้านย่อยบ้านไอโชหมู่ที่ 5 ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567
ที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเขตราชเทวี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงอรจิตราสนิทวงศ์เชิญเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567ด้วยทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกหมู่เหล่าเพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพจิตแจ่มใสและมีภาวะโภชนาการสมตามวัยอันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2433 เพื่อเป็นสถานสงเคราะห์เด็กยากไร้ที่ขาดผู้ปกครอง รวมถึงเด็กที่บิดามารดามีรายได้ไม่เพียงพอเลี้ยงดู เดิมตั้งอยู่บนถนนบำรุงเมืองตำบลสวนมะลิ ต่อมาปี 2481 ได้ย้ายมาตั้งบนที่ดินทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ณ ตำบลทุ่งพญาไทโดยเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกของประเทศไทย ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนอยู่ในความดูแลจำนวน 301 คน มีเจ้าหน้าที่จำนวน 63 คน
ที่ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีประธานคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริครั้งที่ 1/2567 โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิแผนพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงปี 2567 รายงานผลการดำเนินงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการพิจารณาจัดสวัสดิการให้แก่พนักงานการบริหารงานบุคคลและรายงานผลการศึกษาวิจัยสิทธิของน้ำพุร้อนในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมโดยโรงพยาบาลแม่ออนทั้งนี้กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่เริ่มดำเนินการเมื่อปี 2527 และเป็นส่วนหนึ่งในโครงการที่ได้พระราชทานเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จากนั้นได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำณอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ออนซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญในพื้นที่อำเภอแม่ออนเพื่อให้เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่มีน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอพร้อมกันนี้ได้ไปติดตามการก่อสร้างอาคารของโรงพยาบาลแม่ออนซึ่งดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วและอยู่ระหว่างการขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์มาประจำการเพื่อเปิดให้บริการด้านสุขภาพอนามัยแก่ประชาชนอำเภอแม่ออนและพื้นที่ใกล้เคียง
ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ตำบลประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรจำนวน 137 หมู่บ้าน 26 ตำบลในพื้นที่อำเภอคูเมืองหนองกี่ประโคนชัย พุทธไทยสงฆ์ลำปลายมาศนาโพ พระพลาชัย ชำนิ และบ้านใหม่ชัยพจน์ซึ่งประสบปัญหาอุทกภัยในปี 2566 ครอบคลุมพื้นที่เสียหาย 33,221 ไร่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติโดยมูลนิธิได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์ข้าวจักรพันธ์เพ็ญสุริจังหวัดสุรินทร์เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานปัจจุบันมีชุมชนเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษ